อุ้ย
เฮ้ยพี่
เขามีซิกแพคอะเนาะ
เดี๋ยว
น้อง
ถึงมาได้เดี๋ยวผม ถอดเสื้อ
วัน
ทั้งโชว์เลยได้ไหม
วันนี้เข้มถอดเสื้อตอนเปลี่ยนพี่ตกใจมากเลยอ่ะหุ่นดีขึ้นมากเลยเข้ม
อย่าตดอย่าตด อย่าตด อะไรวะ เฮ้ย
อะไรอ่ะตามไม่ทันแล้วเนี่ย
เขา เข้ม
ครับ
เข้ม
ครับ
เขาเขาไซโคเราอะว่าว่าเราต้องมีซิกแพคเราเขาไซโคเขาบีบเขาบีบเราแล้วอะ
เดือนไหนนะมิถุนาเหรอ
มิถุนาป่ะถาม
มิถุนาใช่เพราะตอนแรกจะสองพฤษภาสองพฤษภาต้องเลื่อนต้องเลื่อนก่อนเพราะว่า อ่าด้วยด้วยสถานที่อ่ะเขายังไม่พร้อมเราก็เลยจะเป็น มิถุนาให้โอกาสอีกหนึ่งเดือนอือฮึ
พี่ตั้มหนูปั้นทันนะ
ผม ผมไปประกวดได้เลยนะเนี่ย
เอ้ย แล้วหนึ่งเดือนเนี้ยก็จะปฏิญาณตัวเองแล้วว่าจะไม่กินข้าวกับยูโร อาหารเย็น
เดี๋ยวหนูสกัดดาวรุ่งหนูจะไปชวนยูโรกินทุกมื้อ
เธอเดี๋ยวมันด่าเธอมันด่าฉัน มันด่าฉันมันหาว่าฉันน่ะ อ่าได้กันมา
รับรับใต้โต๊ะ
เออหาว่าพี่ได้แต่เข้มมาหรือเปล่าทำไมถึงชวนมันทำไมชวนมันกินข้าวกินข้าวตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันด่าอย่างนี้นะ เออ มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไม่ขึ้นแล้วเมื่อกี้บอกให้ขึ้นก็ไม่ขึ้น
เออ
มันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นเหรอ
เข้มแค่ไปมิถุนาเหรอ
อะไรนะ
ไปมิถุนาเหรอ
ใช่มิถุนา
ไปด้วยได้ไหม
เป็นชะนีจ้าหนู
มัน
อือ
มันเถื่อนนะ
ที่เราไปเรา เราไปแค่สองวันที่ก็ปวดหัวนะ
ผม
หกคน
โอ้ยอยากไปด้วยอ่ะหนูเหงา
ผู้หญิงอย่างพวกเธอไม่ควรไปหรอกนะ
ฉันอยากไปนะเธอ
ไม่ขึ้นปวดหัว
อยู่ยากใช่ไหมมันอยู่ยาก
ยูโรยูปวด
ฉันอยากทำให้พี่ตั้มปวดหัวมากนะอะไรใครอยู่ยากนะ
อยู่ยาก
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นปวดหัว
ยูโรบอก
โรมันมันเม้นว่าอะไรเนี่ยยูโรยูโรเม้นว่าอะไรอ่านทันไหม
ยูโรบอก ไม่ขึ้น
ปวดหัว
อ่านอยู่
ไม่ขึ้นปวดหัว
มากนะเหรอ
ปวดหัวมากนะ
ปวดหัวมากนะ
ปวดหัวตั้งแต่อุดรบึงกาฬยันกรุงเทพ
ตั้งแต่ลงเครื่อง อืม
ไม่เลิกปวดอีกเหรอเอายาไหม
อืม กินยาไปแล้ววันนี้กินบอกโทรมาบอกกินไปบอกว่ากินยาพาราไป เพราะอะไรเพราะนอนเยอะ
เฮ้ย อย่าบอกนะ
อืม
เทพซ่าเรา
ไม่ซาซะแล้ว
เทพซ่าเราปวดหัวซะแล้ว
เพชรถ้ากิน
เฮ้ย โว้ยสู
ไม่
จังไดบาทดิ
อืม
น้องบอกยังซ่าอยู่น้องบอกยังซ่าอยู่
อืมอืม ยังซ่าอยู่
พี่ตั้มจะถามอะไรผม
ถามอะไร
ไม่รู้ผมดูเมื่อกี้พี่บอกพี่มีอะไรจะถามผม
ถามอะไรวะเป็นพูดเรื่องอะไรกัน
อ่ะ
อ้าว
อืมพี่บอก ฟ้าทลายโจรไปแล้วสามเม็ด
พี่บอกจะถาม
เดี๋ยว
ไม่พอไม่พอ
เมื่อกี้วันละแปดโออืม
โอ้ เทพซ่าเรา ยังไงเนี่ย
อืมซ่านะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้มันใส่แบบที่คาดผมแบบคิมิโนโตะมาก
เป็นแมวอะไรสักอย่าง เป็นนางแมวยุสวาท
เหนื่อยเนาะ อืม
พี่ตั้มจะเหนื่อยอะไร
จำไม่ได้ใช่ไหมว่าจะถามอะไร
ถามอะไรพี่เบน
เอาพี่จะถามอะไรอ่ะถามอะไรน้องอ่ะ
ฮะ
พี่จะถามอะไรน้องอ่ะ
ไม่มี ลืมไปแล้ว ตอนนี้แหละ
ถ้าของจะถามไม่รู้
ไปเรื่องไปถ่ายถ่ายถ่ายแบบเหรอ
น่าจะน่าจะ
ไม่ก็คุยกันแล้วนี่ อือหือ
เห็นว่า
ไม่รู้พี่ตั้ม
อืม
เห็นว่าพี่ตั้ม
บอกว่าพี่ตั้มจะ
พี่พูดอยู่กลาง
บอกว่าให้
ถาม
ไลฟ์
อะไรนะ
พี่ตั้มพูดอยู่กลางไลฟ์เนี่ยว่าจะถ้าผมขึ้นมามีอะไรจะถาม
ใช่ใช่
ถามอะไรแค่ไม่เราคุยทั้งวันแล้วอะ
เฮ้ยวันนี้ตกใจมาก
เห็นว่า
ตกตกใจแบบตกใจมากเลย
แฟนคลับเหรอ
เออเต็มห้างเลยอะ
อืม
เฮ้ย
วันนี้เป็นเข้มห้างแตกนะอุบลราชธานี
เข้มห้างแตก
เออแบบ เออเราเราก็
จริง
คนละคนรักเราอ่ะมีอยู่แล้วเพราะเราก็รักทุกคนอยู่แล้วใช่ไหม แต่ไม่คิดว่าจะเต็มทุกชั้นขนาดนั้นอ่ะ แบบโอ้โห
อืม
ขอบคุณที่สุดในหัวใจครับ
เดี๋ยวเจอยูโรเดี๋ยวเจอยูโรเดี๋ยวเจอยูโร
อะไร
อืม
ทำไมอ่ะพี่
แตกพี่
ยูโรห้างหลอมแหลมหลอมแหลม
โอ้โหโอ้ยอย่าว่านะอย่าว่าเพื่อนนะเพื่อนขี้น้อยใจนะ
อย่าไปพูดอย่าเป็น
หยอกหยอก
เอออย่าไปแซวอย่าไปแซวเพื่อน
พูด อย่าไปแซวมันเยอะนะ
แซว
เดี๋ยวก็ปวดหัวอีก
อืม
หยอก
หรอก
อืมเพื่อนขี้
โอ้นั่นเห็น
อืม
น้อยใจอ่ะ
อะไรนะ
อืม
นั่นเห็นคนเยอะตลอดยูโรอ่ะโอ้
เออ
คนมาดูอ่ะพี่
ตอนนี้คุณกษัตริย์ยังคงอยู่ มาเดินห้าง
คนเดินข้างนี่แหละ ไม่แต่มันเพราะยูโรไง
เออมาแล้วมาแล้วมา ละยูโรโรงพยาบาลแตก
ไปทำไปทำในไปทำในโรงพยาบาลไปทำในโรงพยาบาล
เออ มันไปทำอะไรรู้มั้ย ทำงานได้สักดาเหรอสักดารูปตึกเหรอ คือโอกาสนี้ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ไปให้กำลังใจกันที่อุบลราชธานีนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่า
ยกมือไหว้
มี มี อีเวนท์ที่ไหนก็อย่าลืมไปเชียร์กันนะครับไปให้กำลังใจกันได้นะครับ
ใช่ครับ
บ้านชินกรุ๊ปมีใครมั่งเพ่
นี่แหละที่เห็นนี่แหละอือฮึ
สี่คน สามคน
ใช่ สี่ห้าคนนั่นแหละตอนเนี้ย อืม
มีพี่เบนยูโร จีนการ์ตูน
อืมบิว
เอ็ม
ไอ้บิว
บิว
บิว
ใช่ บิว
การ
กำลังกำลัง หลักการมีเรื่องการเข้ามาอีกคนนึงขอบคุณครับ
กำลัง
พูด
สุขมา อืม เดี๋ยวแล้วก็ฝากน้องๆ New Gen ด้วยนะ New Star ปีนี้ด้วยเดี๋ยวจะแถลงเดี๋ยวจะประกาศผลกันแล้วเป็นใครก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับ
อืม
แล้วก็พี่เบนนะคะหนุ่มหล่อเอเชียของเรา
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยรางวัลอะไรนะพี่ เห็นโชว์ตั้งนานละ เห็นโชว์ตั้งนานละ
เฮ้ยเอ๊ะเห็นบอกประกวดอะไรไม่รู้เนี่ยประกวดอะไร
หนุ่มหล่อเอเชียของเราเด้อ
เออตอนนี้เขาพูดประกวดมาก่อนเข้มเคยประกวดอะไรมาก่อนปะไม่นะ
ประกวดเหรอ
ไม่เคยอ่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยอ่ะไม่เคยไม่เคย เพราะว่าก่อนครั้งที่
ยูโรยูโรเคยประกวดอะไรป่ะ
หนุ่มคลีโอเฮ้ย
สักมุกไหม
นี่ตำแหน่งนางตำแหน่งนาง
ไอ้
หนุ่มคลีโอหนุ่มคลีโอ
ยูโรเหรอ
ฮะนางเป็นหนุ่มคลีโอ้
เฮ ย
อันนี้ของคุณเขา ตำแหน่งคือที่
เขาไม่ธรรมดา
อืม เป็น the best stylist อือหือ
The Best Sadist อะไรนะ
ดูดู ไม่ไม่เนี่ย
ไม่ใช่ซาดิสพี่ไม่ใช่ซาดิส
stylist อันนี้เนี่ย
อ๋อ Stylist
ใช่อือหือ อื
Hi
ม
from Argentina เอาพี่จีนออกจากพี่ยูโรเขาเอา
อ่า
เอาออกไปไหน <laughs> เจ้าจีนไปออกจากยูโรทำไมอ่ะ
อืม
อะไรจะให้จินออกแล้วเหรอ
มันมันบ้านบ้านเดียวกันบ้านเดียวกันพี่น้องกันพี่น้องกันนะจ๊ะ
เออ ต้องบอกว่าทุกคนน่ะพยายามเนี่ยมาทำจิ้นหรือพยายามเนี่ยทำให้พวกเราต้องทะเลาะกันนะ อืมใครมาเม้นภาษาอังกฤษบล็อกหมดเลยนะ อืม เพราะอะไร
ผมผม ผมงงมากเลย
แค่บอก โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่รู้อ่านไม่ออก
ไม่ใช่เราเราอยู่กันที่บ้านเนี่ยอยู่ที่ชินกรุ๊ปเนี่ย
เออ
อยู่กันเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันแล้วก็เวลาไปไหน
เออ
เนี่ยก็จะไปกันถ้าเกิดว่ามีจังหวะที่มันสามารถแบบไปเป็นกรุ๊ปได้เราก็จะเป็นกรุ๊ปนะครับผมไม่มี
ใช่
อะไรในกอไผ่ <coughs> ไม่มีอะไรให้ทุกคนต้องคิดว่าเราจะ
อืม
ไปเป็นมากกว่าเพื่อนนะฮะ
อืม
นะครับผม
คือ คือคือมันทำให้เราทุกคนต้องระวังตัวไปหมดทุกอย่างเลยอ่ะมันเลยรู้สึกว่าอยู่ด้วยกันมันก็ไม่มีความสุขอ่ะเป็นกลุ่มอ่ะอะไรทั้งที่เราสุขกันมากๆนะทุกคน
ครับ ใช่
ใช่
เออทั้งที่เราอยู่กัน
อยู่กันเป็นเพื่อนแบบ
เออเรามีความ
โคตรโคตรอ๋องโคตรเอ๋อโคตรสนุก
สุขมาก ใช่เออเออต้องต้องการ์ตูนจีนบ้าๆบออะไรอย่างเงี้ยอืม
หนูขายสวย
อืม
หนูขายสวย
พอทุกคนแบบพอมาทำให้เราแบบดราม่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า
อืม
ก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ต้องระวังตัว
มัน มันต้อง save
ระวังตัว
save กันไป save กันมามันเลยรู้สึกว่าเอ้าทำไมวะ ทำไมล่ะ
อืม
เพราะเราก็อยู่บ้านเดียวกันทำไมเราถึงจะ support กันได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้มีอะไรในใจกันอยู่แล้วระหว่างมันมันก็คือเพื่อนกันคือพี่น้องกันที่
อืม อืม
ที่อยู่ในบ้านเดียวกันน่ะที่อยู่ในบ้านพี่ตั้มที่อยู่ในความดูแลของพี่ตั้มอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
นะจ๊ะ
เพราะฉะนั้นหนุ่มๆมาจีบสาวๆได้นะจ๊ะแอบขายให้ป่ะ
อืม
ใช่เลี้ยวใช่เลี้ยว
จะ อืมแต่ต้องหาสแกน
สาวๆบ้านเนี้ยเนื้อเนื้อหอมมากนะ
อืม
แต่ว่าผ่านพี่ตั้มเองนะครับ
จริงปะ
ผ่านพี่ตั้มเองนะครับ
แต่หนุ่มๆต้องหา
ผ่านพี่ตั้มเองนะ
คือผู้ชายที่จีบสาวว่าต้องผ่านที่ตั้มก่อนใช่ไหม ใช่ ใช่สิจีน
อะไรนะ
ต้องผ่านพี่ตั้มหมด
ผู้ชาย ผ่านผ่านจีนน่ะอุ้ยแต่ลูกสาวบ้านเนี้ยบอกตลอดใครไดเรกหานั่นนู่นนี่บอกตลอด
อุ้ยอุ้ย
อืม
เออเออ
อุ้ย
ผู้ชายเลยคุยกันอยู่สามคน
ไม่ตั้งโพด
ทำไม นิ่งกัน แต่บอกยูโรไม่ได้นะเพราะยูโรเขาโปะ
ใช่ยูโรรู้โลกรู้นะ
เออ
ขำตั้งแต่เค้กวันเกิดแล้วเซอร์ไพรส์วันเกิดอ่ะโคตรขำเลย
เออ พี่จูดี้ก็จะเซอร์ไพรส์วันเกิดใช่ไหม แล้วก็เอาโทรศัพท์ให้มันอ่านบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราเตรียมเซอร์ไพรส์
เออ
เอาให้มันอ่านมันพูดเลย เค้กเค้กอะไรอ่ะ
เค้ก
โอ้ย
เค้ก เค้กเหรอ
อีบ้าเอ้ย โอ้ ก็อ่านแล้วก็โอเคโอเคโอเคก็เตรียมจะเซอร์ไพรส์มันอ่านออกเสียงเลย เค้กเหรอ
เค้กเค้กเหรอ
เค้กอะไรอ่ะ
จริง
โอ้ยสารวัตรตึกมาสารวัตรตึกมา
อืม
สวัสดีตึกว่า
อ๋อสวัสดีครับพี่เตอร์
ฮัลโหล
พี่เตอร์อาวุธ
สวัสดีค่ะ
ตอนแรกพี่ตึกจะมาแต่พี่ตึกก็ไม่ได้ไปทัวร์กับเราเพราะว่าพี่ตึกก็ ไม่ว่างไป อืม เดี๋ยวรอคุณแม่มาก่อนรอคุณปณิตานำทีมก่อน
น่าจะกลับมาแล้วมั้งน่าจะกำลังกลับมา
กลับมากลับมา
จะไป
หน่อยคุณแม่น่ะเดี๋ยวเราจะ
หัวเสียกับการโดน อันนี้อยู่ <laughs> พูดเอ็นดูเลย
อืม
ไปครับทุกคน
ยูโร
พักผ่อนกัน
พักผ่อนกันเถอะ
เออเออเออที่ผมจะเข้ามาเนี่ยผมจะเข้ามาถามว่าพี่พี่เหงาใช่ไหมเนี่ย ไลฟ์ตั้งแต่กี่โมงเนี่ยตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
เหงาเหงา นะไม่ถึงไม่ถึง
เบน ใช่
ตอนแรกอะกะ
ไลฟ์ตั้งแต่สองทุ่มครึ่ง
กะว่าประมาณชั่วโมงนึงยูโรขึ้นไงจีนขึ้นไงถ้าคุยคนเดียวชั่วโมงนึงก็ไปไม่ไม่เกินหรอก
จะเข้มเฉพาะเฉพาะจีน เฉพาะจีนเปลี่ยนคิวเตอร์ก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วอะ
อุ้ยอะ
พี่ตึกว่าอะไรเมื่อกี้อยากไปแต่อะไรอะ
มันเป็นเรื่องลงดูไม่ได้
เออ
จีบพี่เบนผ่านเราไปก่อนนะคะ
คอมเมนต์ของอะไร
จีบพี่เบนใช่พี่เบนมีจะมีแฟนไม่ได้เพราะพี่เบนต้องคุมน้องๆก่อน อืม
น้องพี่ใหญ่
อืม พี่เบนต้องได้ผู้หญิงที่ดีที่สุด
หนูดีนะ
ผ่านไปก่อน
เนี่ย เนี่ยมันจะคิดเพราะอย่างเงี้ย
เออ
ไอ้เราก็พูดอยู่ว่าอยู่กับพี่น้องพี่น้องนี่ก็อยู่แล้วเดี๋ยวโอ้ยมันอะไรกันครับ
เออ
เข้มเข้มใจเย็นใจเย็นดีครับใจเย็นดีครับใจเย็นดีครับผม
เนี่ย
ผมชอบโดนเตาะตลอดเลยอะเข้มครับ
แหม
พี่เบนให้เขาตอบบ้าง
อืม
หนูจะเป็นท่อนไหนเหรอลูกไม่มีผู้หญิงมาตอแล้วนะอืม ให้น้องๆตอบ้างเนี่ย
ผมอะนะ ผมเหรอ
ท่านจีนเนี่ยตอ
ขอตอบบ้างอะไรบ้าง เผื่อจะได้แบบว่ามีสาวๆมาตอบพี่เบนจะได้ดูออกว่าเขามาตอนะเขาไม่ได้คุยเฉยๆอะไรเงี้ย
เออเออ เขาหลอกเรื่อยเลยเราพี่เบนไม่ได้นะเข้าใจไหมเป็นห่วงคนเดียวเลยเนี่ย
อะไรนะ
ชอบเราผู้หญิงหลอกตลอดเลยเราอะ
อ๋ออุ๊ย
เราอีกแล้วนะเราอีกแล้วนะ
อีกแล้วนะเราอะหลายทีแล้วนะ
เราอีกแล้วนะ หลายทีแล้วนะ หลายทีแล้วนะ
โดน อ่ะ
อย่าให้พี่ใหญ่ต้องลุกนะรู้ไหม
เอออย่าลุกนะอย่าลุกนะ เนี่ยมีน้องๆไว้เป็นป้องกันตัวดีแล้วจะได้ซ้อมไว้เวลา
อืม
มาเนี่ยจะได้ไม่โดนแบบเขาก็ทำทำร้ายหัวใจอย่างเงี้ยไง
ผมอ่ะ
อืม
น้องเข้มเนาะ
อืม
ฮะ
ผมอ่ะอืม
กระลังต่องแต่งชอบพรศักดิ์สองแสง
มา
อืม พรุ่งนี้พวกเรานอนกันเยอะๆนะเพราะว่าพวกเราไม่ได้ไม่ได้นอนวันหลายวันแล้ว
ใช่
วันนี้ไม่ไหวไม่ไหว
พี่ตั้มไปคลินิกเปล่า
เออ มาไปแล้วหน้าตึงแล้วจีบแล้วนะ ไม่ทำอะไรอ่ะ
กินวิตามินไงจะได้สุขภาพแข็งแรง
คิ้ว คิ้วอยู่ตรงนี้แล้วนะ อืม
มองไกลๆเหมือนกวนอูเหมือนกันนะพี่อะ
เป็นบ้างหนึ่ง
เกมอืม
เดี๋ยวดื้อเดี๋ยวดื้อโบเดี๋ยวดื้อโบ
คิ้วสูง ใช่ใช่อืม
ไม่ไม่มีทางดื้อหรอกกำลังจะดื้อก็ไปไหมซะแล้ว
ใช่ ไม่ไปใหม่ไปหมอใหม่
นับใหม่
อืม อ่ะ
โอเค
พี่เข้ม
พักผ่อนครับผม
พักผ่อนกันเนาะทางกันเนาะทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนที่มาดูไลฟ์กันนะครับ
สวัสดีครับ
นะครับ สวัสดี
สวัสดีทุก
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
คนครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ